มาครับผม สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องมัทก้า channel ครับผม ตอนดึกๆเนาะ ไปซื้อเนื้อบ้านใหม่มาเมื่อกี้นี่ นี่ครับผม เพิ่นให้ตับเยอะมาก เพิ่นฮู้จักว่าสิมาถ่ายคลิปนะเพิ่นว่า จัดมาโลหนึ่งครับผม กินกับหลานครับมื้อนี้ นี่ใส่เลย แจ่วครับผม มานนท์มานั่งเลยครับ นี่นั่ง เห็นบ่ กล้องเห็นบ่วะ นี่ก็นะครับ มาแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง นี่ ลองตับเบิ่งเลยครับ เขาก็มีเทิงๆ นี่เขาที่เขานะ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ กลับมาเฮ็ดคลิปแล้วครับผม อย่าคอมเมนต์ด่าหลายพี่น้อง ตั้งใจเฮ็ดอยู่ เห็นว่าก็ได้ <laughs> เฮ็ดได้ส่ำเฮ็ดนะครับ กดไลค์กด Subscribe นำได้เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะ ช่วยกันทำมาหากินครับ ซอยเลยครับผม คันแทนา 30 กีบ ผ่านไป ใส่ลองตับเบิ่งนะครับ มาแซ่บๆกันครับ ทำไม ทำไม มาเลยพี่น้อง ดึกๆ จูตับยามมาพี่ ยามมาทำไม แจ่วขมๆครับ แจ่วขี้เพี้ย ลวกแล้ว ปกติผมสิบ่ลวกนะ นี่ผัก แซ่บอยู่ครับ
แซ่บ
เอามาอีก กล้องเห็นบ่
ถึง
ผัก นี่กินผักครับ นำจั่งแซ่บ โอ้ แต่ว่าใหม่ๆสดๆนี่แซ่บเด้เนาะ
ครับ
ได้กินโดนแล้วครับ แม่นบ่ได้กินโดนดอก บ่ได้ถ่ายโดนดอก คำเขาคำใหญ่ๆใส่ครับ ตับครับ ตับหวาน แจ่วขี้เพี้ย ลวกขี้เพี้ยกับบ่ลวกนี่มันสิคนละรสชาติเด้เนาะ
ลวกออกขมกว่า
ลวกมันเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งครับ แต่ว่าหั้นบ่ลวกมันสิเป็นแบบ ธรรมชาติเพียวๆเลยเนาะ มันสิเป็นแบบจั่งใดล่ะ เอาลองเครื่องในให้เบิดก่อนครับ ตับเพิ่นก็แถมให้ครับผม นี่ครับ ตอนหนึ่ง เพิ่นรู้จักว่าสิให้มาถ่ายคลิปว่า ฝากแหน่เด้อครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา เขียงเนื้อ เพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านใหม่ครับผม บ้านใหม่ชัยมงคลเนาะ ใกล้ๆบ้านโพนครับ เพิ่นสิขายตั้งแต่ 4 ทุ่มขึ้นไป ขายก่อนหมู่ครับในเขตนี้ เนื้องัวเพิ่นก็งามพร้อม ยูทูบเบอร์ทุกช่องไปซื้อแต่อยู่เขียงเพิ่นนะครับผมเนื้อเลางาม เลาเว้าดีแถมอย่างเดียวครับ มา แซ่บๆนำกันครับ เห็นตับแล้วน้ำลายไหลครับเห็นงัวอยู่ข้างทางก็ยังอยากเนาะ <laughs> เป็นตับหวานแท้นะนี่ ครับ นี่ใส่เลย ปอกหอมป้อมครับ อันนี้ติดมันเนาะต้องเอามันออกจักหน่อยครับมันยำยาก มันยังยากอยู่ เพิ่นหยังก็คันแทนาบ่นี่ ครับ คันแทนา หญ้ามันสิหลายดอกบ่ตัดหญ้าเที่ย <laughs> ย่างยาก เฮ็ดก็บ่เข้านี่ไหม ไว้ใส่เครื่องต้มครับซื้อเครื่องต้มมาพร้อม ไว้ให้แม่ต้มยามมื้อเช้า คิดอยากครับผม เนื้อขึ้นครับแพง ของแพงขึ้นหลายครับซุมื้อนี้ แต่ก่อนนี่โลละ300มื้อนี้โลละ340ขึ้นไปถึง40 บาท น้ำมันก็ขึ้นครับช่วง เว้าเรื่องเศรษฐกิจแล้วเด้บัด <laughs> นอกเรื่องนอกเรื่อง คันแทนาต้องเอาบางๆจักหน่อยครับ เพราะมันยำยาก <coughs> เอาลองแล้วนน เสียร้องไห้นนมักอยู่นี่
บ่อ้าย
มันยำยากบ่
ยัง
อ้ายก็เงิดคนมักคือกันเดะแต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็มักครับคือกันเสือร้องไห้เจ้าว่ามันมันครับ โอ้ ได้การครับสูตรเด็ด น้ำเพิ่นอาบ <laughs> ได้การคือเก่า เอา แต่สิพาลองเสือร้องไห้ครับ เพราะว่าเพิ่นรู้จักดีครับ รู้จักว่าสิมาถ่ายคลิปเพิ่นเลยจัดให้มาแบบเต็มระบบเลย เสือร้องไห้ครับผมมันสิเป็นมันเป็นแก่นแบบติดเนื้อครับ มันบักพร้าวเขาเจ้าเอิ้น ยับไปยับไปซุม เครื่องในยับไปเอาซุมนี้มาเสือร้องไห้ลองเบิ่งกัน จั่งใด บางคนมักก็มักคัก ว่าย่างพออันนั้นจักหน่อยนี่บ่ต้องย่างให้มันสุกคักเลย คักอยู่ครับ <coughs> ซอยอันนี้ก็ซอยโลดเนาะ เดี๋ยวขอเอาหม่องแก่นๆมันนี่เป็นตาแซ่บอยู่นี่ นี่หม่องแก่นๆมันนี่ก่อน ซอยบางๆหน่อยก่อน มันสิกึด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 อยู่ว่า ติดเนื้อนำจักหน่อย นี่ มันอยากซอยยากจักหน่อย ใส่มือกูซะละ <laughs> นี่ ต้องแบบนี้ครับ ซูชิเมืองไทย จุเนื้อเด็ดครับผม เขียงบ้านใหม่ ลองไปซื้อได้ครับ เนื้อสดอีหลี เอาบัด ครับผม เสือร้องไห้ครับผม นี่ นี่เพียงสีเลยพี่น้อง สามสี่ชั้นโลดเนาะ อู้ คักคัก นี่ครับ ตุ้ยเลยนี่ ใส่เลย กับหัวน้ำตาล เป็นไง
แซ่บ แต่ว่ากินเสือร้องไห้มันเลี่ยน
บางคนมักก็บ่มัก ผมก็บ่มักคือกัน ได้กินให้เบิ่งเถอะ แต่คนมักก็มักคัก เสือร้องไห้ เดี๋ยวมันลงครับ บ่คือดอกเสือร้องไห้ ผู้ใดมักกินมันจั่งคือ จั่งเข้าท่าครับ เนื้อตอนใหญ่ ไปซื้อที่ดักเรื่องนี้ ดึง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 สิ แดงเลยครับ ตอนใหญ่ๆเลยนี่ เดี๋ยวว่าซอยบ่ถืกทางก็บ่แซ่บเด้ว่า ผมก็บ่รู้กันว่าซอยทางไหน นำไปโลด กลางนี่ก็ เนี่ยมันเป็นตาแซ่บจัง
เจอกันแท้หน้าไปดอกเดียว
จั่งใด
ดูเรื่องเนี่ยยำบ่ขาด
บ่ คันเที่ยนา คันเที่ยนาหลายปีแล้ว <laughs> บ่ตัดหญ้าจักเที่ยเนาะ โอ้ มาพี่น้องมา ซอยบางๆจักหน่อยครับเนี่ย บ่จำเป็นต้องซอยถูกทางบ่ถูกดอก คันซอยบางๆมันสิเข้าพริกเข้าเกลือครับ แต่ผู้ซอยเป็นก็ซอย สุดยอดอีหลี นี่ซอยตามสูตรเจ้าของเลยครับ ตามแซ่บเลยทั่วไป กินบ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าอยากกินให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ จุเด็กมันสุดยอดอยู่แล้ว <coughs> นี่เหล้าขาวคักครับ ลองเบิ่งกันนะคักบ่
ตำ
ตอนใหญ่นี่ครับ คำเขาใส่นี่ นี่ครับ ซูชิเลยแหละ ซูชิเมืองไทยครับ นี่ครับผม ใส่เลย ผักนี่ขาดบ่ได้เลย อร่อยดีอะ แจ่วนี่ลวกเรียบร้อย นี่เป็นคนละรสชาติกับบ่ลวกครับ แต่ให้กินสบายใจกว่าครับ กินบ่ได้คิดปานใด คันแทนามา
ยอด
สุดยอดอีหลี เนื้อมันหวานเลย มันหวานเลยครับผม สุดยอดอีหลีครับ สำหรับคนมัก ต้องยกให้เลาเลยนี่ จุเดิก เป็นหยังคนจั่งมักจุเดิกติ มันสดครับ บ่คือเนื้อตลาดเราไปซื้อ บ่คือเนื้อแช่แข็งนะครับ มันได้รสชาติอย่างเต็มเปี่ยมเลยต่อไป โอ้ อร่อยจริง <laughs> แซ่บ
อยู่ได้
ยิ้มเลย
ครับ
<coughs> ขาดบ่ได้เลย สุดยอดเลยล่ะ ดูแล้วเว้ย
อยู่ละ กินได้บ่หลาย
เนื้อมันอิ่มไวเหรอ แต่คันมีหมู่กินหมู่คุยประมาณจักสามสี่คนบ่เหลือครับ ล้วนยังบอกเลยว่าบ่เหลือ กินไปสิมันเพลินไปบ่เหลือครับ โอ้สุดยอดดีแบบ แค่ที่แล้วปะ เรื่องไงแค่ที่อะ
13
ฮะ
13
13 นาที มาว่าปิดคลิปต้องกันมานี่อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง <coughs> ยังไม่อะพี่ โอเคครับผม คลิปนี้ก็คืออีพ่อแล้วมันอิ่มแล้วครับ มันอยู่แล้วเนื้อเฮาก็ได้ ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับผม กินกับหลานครับมื้อนี้ขี่รถไปอุตส่าห์ทนหนาวไปต่อไป หนาวอยู่เนาะ
หนาวอะฝนตก
หนาวฝนสิตกครับผมฝนตกค่ำดอกม่วงครับช่วงนี้ โอเคครับสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับผมช่องมัทก้า channel ครับผม บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแต่ว่าต่อไปก็สิเฮ็ดคลิปลงดูๆครับผมฝากกันแหน่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไป แซ่บแซ่บแซ่บ